แล้วเล่าได้นะคะมันเป็นเรื่องหลอนจริงคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งค่ะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ที่หมวกเขาเนี่ยมีกล้องติดหมวกด้วยนะคะ
ครับ
ผ่านไปเห็นที่ป้ายรถเมล์มีเด็กชายอายุสักประมาณ9 ขวบยืนอยู่ค่ะก็ถามน้อง
อืม
พ่อแม่อยู่ไหนเด็กก็ตอบแล้วก็ไปส่งที่วัดปรากฏว่ามาดูกล้องติดหมวก เฮ้ยคุยคนเดียว
เฮ้ย
กล้องไม่มีน้องอยู่อะค่ะ
ทำไมเด็กมารอรถอย่างนี้อ่ะ หนู จะ3 ทุ่มแล้วหนูไปไหนอ่ะ เอาเหรอแล้วพ่อแม่หนูไปไหน ฮะ อะไรนะ วัดไหนวัดแสนสุขเหรอแกไปทำอะไรอ่ะก็เลิศ เอาแล้วทำไมทิ้งหนูไว้คนเดียวอ่ะ ไปดิเดี๋ยวน้าไปส่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
กรุณาดูให้จบจบจบนะคะเพราะบางคนบอกว่าเอ๊ะทำคอนเทนต์หรือเปล่าแต่มันมีเงาปริศนาอยู่นะคะเราพยายามที่จะไปแกะนะ
อืม อ่า
เหรอ
ไปแกะจากคลิปนี่แหละอ่ะจุดเกิดเหตุก่อนนะคะป้ายรถเมล์บริเวณหน้าซอยหทัยราษฎร์ย่านมีนบุรีกรุงเทพค่ะคุณพี่ผู้ชายเจ้าของคลิปชื่อว่าคุณศิวกรนะคะสุดท้ายตัดสินใจเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงใน Facebook พร้อมกับบอกว่าใครก็ได้ช่วยอธิบายผมที
อืม
ผมบ้าหรือเปล่าผมคุยคนเดียวผมไปเจอเด็กชายยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์อายุสักประมาณ 8-9 ขวบก็เลยถามว่าพ่อแม่ไปไหนเด็กบอกว่าพ่อแม่อยู่ที่วัดแสนสุขผมก็เลยอาสาไปส่งแต่ตอนกลับมามาดูกล้องติดหมวก ผมคุยคนเดียวครับ
โอ้โห
ในภาพในคลิปไม่มีเด็กครับ
ไม่แล้วตอนเรียกเนี่ยไอ้น้องคนนั้นที่เขาบอกก็คือรถมาซ้อนท้ายมาแล้วเหรอ
ซ้อนท้ายมาด้วยค่ะ
โอ้โหพี่
โอ้โห แต่คุณศิวกรบอกว่าคือคลิปเนี่ยมันตัดไปตอนที่ถึงหน้าวัดนะคะ
เออ
ทีนี้ทีมข่าวพยายามดูในคลิปเนี่ยว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าจุด
อ่า
อ่า
ไหนอย่างไร คุณผู้ชมลองดูนะคะลองตามดูกับเราสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม
ดูหลายรอบตอนแรกก็ไม่เจอนี่วงกลมนี้ค่ะ
มันมีอะไรตรงนี้
เฟรมนี้ล่ะค่ะปรากฏว่ามันมีภาพเงาเหมือนเด็กนั่งซ้อนท้าย เจ้าของมอเตอร์ไซคันนี้พี่ดูออกไหม
อืมยังดูไม่ออก
ต้องเพิ่มแสงให้มันสว่างสว่างอะนะฮะ
เนี่ยคือหลายคนเนี่ยเขาเห็นนะว่าเป็นแบบเป็นเหมือนวิญญาณน่ะ
อืม
หัวค่อมก็คือเหมือนเชิญมาแล้วอ่ะน้องก็มาจริงอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะน้องมาจริงๆอะนะเนี่ยเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ นะคะ นี่นะคะ
คือเงาหน้าคือเงาของคุณพี่เขา
ใช
อ่า
่
เงาสองคือเงาน้องเขาเหรอ
อ่า
ประมาณนั้น
คือเหมือนไฟที่มันส่องจากถนนมาให้เห็นเงาของสองคนไง
ใช่ค่ะ
ตอนแรกว่าจะไม่กลัวข่าวนี้แล้วนะขนลุกเฉยเลยว่ะ
เออ
เอาจริงขนลุกนะ
เฮ้ยมันช็อกมากนะถ้าเป็นเรื่องจริงนะถ้าช็อกจริงช็อกมากเลย
เออ
โอ้ย
อืม
บาปบุญนี่คือสว่างแล้วเล่าได้ยังขนลุกขนาดนี้คุณศิวกรนะคะก็มีการโพสต์อีกรอบหนึ่งหลังจากที่สอบถามกู้ภัย
ฮะ ครับ
มีเรื่องช็อกกว่านี้อีกไปถามกู้ภัยที่เขาก็ประจำจุดแถวเนี้ย
ฮะ
อืม
กู้ภัยบอกว่าจุดตรงนี้เมื่อหลายปีก่อนเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ จากนั้นก็มีอุบัติเหตุเรื่อยมาแล้วมีภาพที่คนถ่ายติดวิญญาณบ่อยมาก
อืม
กู้ภัยส่งภาพที่ถ่ายติดวิญญาณกลับมาให้คุณศิวกรดูภาพนี้ค่ะเห็นไหม
อา
ในวงกลมน่ะเนี่ย
เป็นคนเหรอ
ใช่ค่ะ
ๆนี่ดูไม่ออกนะแต่ขนลุกแล้ว
ยังไม่จบอีกใช่ไหม
อื้อ
ขนลุกเลย
ใช
ฮือ่
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเรา
ก็คือพิกัด
อา
เข้าใจ
ใกล้ๆกันกับคนที่มารับน้องตะกี้เหรอ
พิกัดเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อเดียวกันเลยเหรอฮะ
ค่ะ
อืม
นะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ใช่ฮะ
ครับ